ส่วนเรื่องทองวันนี้ได้ดูนะผมว่ามันก็เป็นแบบ เป็นอุทาหรณ์เนาะ ผมเองก็ อาจจะไม่อยากออกความเห็นอะไรเยอะ แต่ผมในฐานะผู้ที่ อยู่ในวงการแล้วก็ทำการตลาดมาเยอะ นะฮะผมก็ว่าเราก็สามารถจะวิเคราะห์อะไรได้พอสมควร เอาน้ำพริกไปก่อน185 บาททุกคนอยากให้ทุกคนได้คนละหนึ่งเนาะกันแดดก็มีนะ2หลอด220นะฮะใครไหวช่วยหน่อยนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยการค้าขายทองคำอ่ะ มันมีข้อกำหนด ตามพระราชบัญญัติปีพ.ศ. 2544 และปีพ.ศ. 2500 ประมาณ50กว่า ว่าด้วยการค้าทองคำเนี่ย เป็นสินค้าควบคุม เป็นสินค้าควบคุมผมไปนั่งอ่านข้อกำหนดมาเลย เพราะว่าผมอยากรู้จริงๆ ขาหมูตอนนี้ยังสั่งไม่ได้ครับทำไม่ทันไปซื้อของพี่เอสุปชัยก่อน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาควบคุมอะไรเขาควบคุมราคาซื้อ ราคาขาย ควบคุมรายละเอียด ที่จะต้องแจ้งเราเห็นไหมครับว่าเราไปร้านทองอ่ะเขาจะเขียนว่าราคาทองคำวันนี้เท่าไหร่ ราคาซื้อเข้าขายออกเท่าไหร่ต้องมีการแจกแจงชัดเจน อันนี้ถ้าพูดถึงตามกฎหมายนะตามกฎหมาย นะฉะนั้นเนี่ย การค้าขายทองอ่ะ มันเป็นสินค้าเฉพาะประเภท นอกจากมีใบอนุญาต ต้องแจ้งราคาแบบชัดเจนตลอดเวลาเราจะเข้าร้านทองเราต้องเห็นราคาซื้อราคาขายปะแปะอยู่เลย เพราะมันเป็นพระราชบัญญัติ นะฮะแล้วทองที่ใช้ทั่วไปที่ทุกคนเข้าใจก็คือ 96.5 อันนี้ก็ต้องชัดเจนอยู่แล้วนั่นเขาหมายถึงทอง แต่วันนี้ประเด็นที่เขาบอกว่าทองปลอม กับทองไม่ปลอมเนี่ย ผมว่ามันเป็นกำปั้นทุบดิน ถ้าเราจะคิดว่าไม่ปลอมมันก็คือไม่ปลอมเพราะว่าคำว่าทองอ่ะ คำว่าทองมันก็คือทอง ถูกไหมฮะ มันทองก็คือทองแต่ทองกี่เคล่ะ ทองกี่เปอร์เซ็นต์จะทอง 99.9 96.9 หรือจะทองแค่60อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นต่ำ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 ลงมาซึ่งราคามันก็จะแบบแตกต่างกันไป นะฮะราคามันก็จะแตกต่างกันไป นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาคำว่าทองปลอมหรือทองไม่ปลอมเนี่ย ผมว่ามันอาจจะ ไปผิดประเด็น สั่งน้ำพริกแล้วขอบคุณนะครับใครไหวสั่งให้หน่อยนะมันจะผิดประเด็น ผมว่าประเด็นเนี่ย ตอนนี้เหมือนผมฟังแล้วเหมือนมีการเล่นแง่กันอยู่ในประเด็นที่ว่าผู้เสียหายเนี่ยไปพูดว่าทองปลอม แต่พี่หนุ่มพูดว่าทองทั้งหมดไม่ปลอม ทาง เจ้าของร้านก็เลยพูดว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคนยืนยันแล้วว่าทองไม่ปลอมคนที่พูดทองปลอมอาจจะถูกฟ้องได้ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะครับ ผมว่าอันนี้เนี่ย มันเป็นประเด็นหนึ่ง มันเป็นประเด็นหนึ่งมันเป็นประเด็นหนึ่ง นะฮะถ้าถามผมอะ ถ้าจะใช้คำว่าทองไม่ปลอมก็ได้ก็คือทองจริง แต่ทองจริง ที่ไม่ตรงคุณสมบัติ อย่างเงี้ยถูกไหมอย่างนี้ใช้ได้ไหม ทองจริง ที่ไม่ตรงคุณสมบัติของทองรูปพรรณมาตรฐาน ตามสคบหรือสมาคมทอง แต่ทีเนี้ยเขารวบคำก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่านะ เจ้าของร้านอาจจะหยิบคำนี้ เพื่อมาใช้ในการ ฟ้องคนพูด นะฮะก็ได้ นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่เรื่องของกฎหมาย เพราะว่าถ้าเกิดกุนซือเขาเก่งหรือนักอะไรนะนักกฎหมายเก่งก็จะเล่นมุมนี้ เล่นมุมนี้กันไป นะฮะ อันนี้เราพูดถึงว่าทองแท้กับทองปลอม ทุกอันเป็นทองแท้หมดแหละ แต่ คุณภาพทอง มันไม่ได้มาตรฐาน คุณภาพทองมันไม่ได้มาตรฐานทอง 18K กับทอง99 เอ้ย96ที่เราใส่กัน มันก็ต่างกันลิบโลกราคาแต่เขาก็เรียกทองทั้งคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเกิดจะมาฟ้องไอ้คำว่า ทองแท้หรือทองปลอมอ่ะ ถ้าใช้คำอ่ะ มันก็คงได้แหละ แต่ถ้าใช้ความหมายอ่ะมันหมายถึงผมเข้าใจเองนะว่ามันหมายถึงมันไม่ใช่ทองมาตรฐานที่ควรจะเป็น เท่านั้นเอง เท่านั้นเอง ปากลำไยทีค่ะได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดอย่างหนึ่ง เมื่อสักครู่ผมให้ความรู้ไปแล้วเนาะเรื่องของ ทองเป็นสินค้าควบคุม เขาควบคุมอะไรบ้างลองไปอ่านดู 1ควบคุมราคาขายควบคุมราคาซื้อเข้า ควบคุมคุณภาพควบคุมว่าต้องแจ้งราคา ในที่โจ่งแจ้ง ในการขายตลอดเวลาอันนี้เขามีข้อกำหนด อันนี้เขามีข้อกำหนด นะครับมันมีข้อกำหนดอยู่ลองไป search อ่านดู นะฮะวันนี้ผู้กันไม่ไลน์นะครับเพิ่งทราบเหมือนกันทุกคนเร็วไปเอาน้ำพริกก่อนเหลือนิดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือประเด็นหนึ่ง แต่ส่วนประเด็นที่ผู้เสียหายบอกว่าทอง6กรัมกว่า ซื้อมาในราคา 33,300 อะไรกว่าบาทเนี่ย นะฮะ ถ้าเราคิดเฉพาะทองอ่ะเราก็ถือว่าโอ้มันแพงไป มันแพงเกินความจริงแต่ว่าทางผู้ขายก็พยายามจะใช้คำว่า มันเป็นเหมือน เครื่องรางของขลังเหมือนมูอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบวกความเชื่อเข้าไป นะฮะก็เลยบวกความเชื่อเข้าไป เพราะว่าทอง 6.7 กรัม ก็ไม่ถึง50สตางค์ครับ ตอนนั้นทอง 28,000 ไม่ถึง50สตางค์ก็ประมาณ 12,000 ก็ถูกแล้ว 12,000 ขาย 33,000 ถ้าเราคุยกันเฉพาะทองอ่ะ อันเนี้ย ผมว่าผู้ซื้อสามารถคุยกับสคบได้ ผู้กันไม่ได้มาครับแต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครนะแต่ก็อยาก จะเก็บไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนั้นคือส่วนหนึ่ง ประเภทแพงผิดปกติมันมีประเภทถูกผิดปกติด้วย ผมก็เลยกลับไปดูไลฟ์ที่ ผู้กันไลฟ์ ที่เขาถามว่าราคาชิ้นนี้เท่าไหร่ราคาชิ้นนี้ประมาณ 5,000-6,000 บาท ขอบคุณนะครับสำหรับ ร้านใจ 5,000-6,000 บาท อันนี้ผมถือว่าไม่ได้แจ้งราคาที่ชัดเจนนะ มันเป็นราคาประมาณไม่ได้ ถ้าไปดูคลิป 5,000-6,000 บาท พูดไปแค่เนี้ย เสียงผู้ชายพูดมาอันนี้ 5,000-6,000 บาทแต่ขายเพียง แต่ให้น้องเป็นคนพูดอ่ะ380อ่ะ อันนี้คือกลับกันนะเมื่อกี้นี้แพงผิดปกติอันนี้ถูกผิดปกติ อันนี้ถูกผิดปกติ อันนี้ถูกผิดปกติ นะครับกำลังจะบอกว่า อยากจะเตือนผู้บริโภคทุกคนหรือคนซื้อของทุกคนไม่มีใครขายของขาดทุน ไม่มีใครขายของขาดทุน เพราะฉะนั้น380อ่ะ ยังไงก็ได้กำไร เราจะต้องรู้และเข้าใจ เราต้องรู้และเข้าใจนะว่า ในเมื่อขาย380แล้วเขายังมีกำไรอ่ะ ของจริงๆมันควรจะมูลค่าเท่าไหร่ อันเนี้ยผมก็ฝากให้ทาง เจ้าของร้านหรือทางสคบหรือทางผู้หลักผู้ใหญ่ ไปพิจารณาว่า การที่บอกแก๊ปราคาสูงขนาดนั้นน่ะ 5,000 ถึง 6,000 แล้วลดเหลือ300กว่าเนี่ย มันสามารถทำกับทองได้ไหมอันนี้ต้องไปวิเคราะห์เอา เพราะว่าคนขายเล่นกับ emotional อะเล่นกับ emotional ผู้บริโภคเกินไปอันนี้เราพูดตรงๆนะ เล่นกับ emotional ผู้บริโภคเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมองได้สองแบบ แบบต้นทุนต่ำ แล้วบวกราคาสูงลิบลิ่ว เพราะมีฐานความเชื่อ มาผสม ให้คนรู้สึกอยากได้ อันนี้มันศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นมันจะดีอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างที่สอง ราคาจริง เอาใหม่อันอย่างแรกราคาต้นทุนต่ำ ตั้งราคาสูงมากอันต่อไปต้นทุนต่ำตั้งราคาต่ำ แต่ว่าปล่อยราคาเปิดไว้สูง นะฮะเช่น ผมไปเช็คไลฟ์ย้อนหลัง นะฮะของน้องผู้กันอย่างเงี้ย ชิ้นนี้ครับที่น้องพูดอ่ะ ชิ้นนี้แล้วมีเสียงผู้ชายพูด ราคาเท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่ นะฮะเจ้าของร้านก็พูดออกมาว่า 5,000 ถึง 6,000 ถ้า 5,000 ถึง 6,000 ผมว่ามันเป็นการพูดราคาที่ไม่ชัดเจนซึ่งในตลาดทองเขาทำกันไม่ได้ นะฮะเราไปเข้าร้านเนี่ยเราจะไปบอกว่าราคาทองวันนี้ 30,000 ประมาณ 34,000 ถึง 38,000 มันไม่ได้ต้องบอกชัดเจน แล้วเสร็จแล้วลดเหลือ388 บาท ลักษณะแบบนี้มันเป็นลักษณะที่ ผิดปกติสำหรับการค้า สำหรับสคบ.อันนี้ผมว่าหน่วยงานราชการจะต้องมาควบคุมแบบจริงจังแล้วก็สมาคมร้านขายทองจริงๆเนี่ย ถ้ามันยังต้องมีขายทองออนไลน์อยู่อ่ะควรจะจับ คนที่ขายทองออนไลน์ไปขึ้นทะเบียน อีกประเภทหนึ่ง ให้ชัดเจน แล้วต้องแจ้งราคา ชัดเจนไม่ใช่พูดไปเรื่อยๆคลุมเครือคลุมเครือ แล้วใช้อารมณ์แบบลด บ้าเลือด นะฮะจาก 5-6 พันเหลือ300อ่ะ ผู้บริโภคที่จิตไม่แข็งก็จะเป็นเหยื่อการตลาดไป นะอันนี้ก็พูดกันตรงๆพูดกันตรงๆ388ยังมีกำไรแล้วพูดไปทำไมว่าราคา 5,000 แต่ว่าพูดได้ถามว่าพูดได้ไหมพูดได้พูด 20,000 ก็ยังได้แต่ถามว่า ถ้าระบบราชการ หน่วยงานสคบ.
เข้ามาดูแลแบบใกล้ชิด กระทรวงพาณิชย์สมาคมทองจะรู้ว่าทำไม่ได้ ผมจะขายบะหมี่สำเร็จรูปอ่ะผมยังถูกควบคุมเลยว่าราคาต้องไม่เกินเท่าไหร่ แล้วจะขึ้นจะลดได้ทีละไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้อันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นผมว่าการขายทองออนไลน์อ่ะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟที่เล่นกับอารมณ์ของคน เล่นกับความอยาก เล่นกับความโลภ เล่นกับ moment ว่ามีน้อย ลดให้เยอะเลยนะ ถ้าจะขายแพงก็ต้องบอกมีน้อยคนก็จะกลัวไม่ได้ก็ต้องรีบซื้อ 33,000 แต่ถ้าเกิดจะขายเยอะก็บอกโอ้โห 5-6,000 ลดเหลือ300ลดเยอะมาก คนก็โอ้แย่งกันถูกจังถูกจังมันจะมี2 moment เพราะฉะนั้นเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกำลังจะบอกผู้บริโภคเองก็มีส่วนผิด ผู้ซื้อเองก็มีส่วนผิด ที่ ไม่ใช้หลักการและเหตุผล เข้าใจใช่ไหม ที่ไม่ใช้หลักการและเหตุผลในการใช้ชีวิตซื้อของ เมื่อวานผู้กันแมงปอได้อะไรได้บอดี้โลชั่นเขาชอบมากให้เขาขนไปเลยแล้วก็น้ำพริกเต็มเลย แล้วก็เขาชอบน้ำพริกตาแดงมาก ก็บอกเอาอยากได้อะไรขนไปหมดทั้งของที่กินอยู่บนโต๊ะและของที่อยู่ข้างล่างที่ยังไม่ได้เปิด บอกอยากได้อะไรหยิบเลยหยิบหยิบหยิบเอาลังให้เข้าไป ทุกคนลองดูนะคนละหนึ่งกระป๋องก็ได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องบอกกับผู้ซื้อทุกคนน่ะ ว่า ทำไมสังคมไทย ถึงยังวนๆอยู่กับไม่กี่เรื่อง เรื่องความเชื่อผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะ ที่คนไทยอ่ะที่ระบบราชการไทยต้องมีมาตรการที่ชัดเจนต่อการขายสินค้า ที่ใช้ความเชื่อเช่นไอ้นั่นศักดิ์สิทธิ์ไอ้นี่ศักดิ์สิทธิ์ นะฮะผมว่าจะต้องจัดหมวดหมู่ขออนุญาตอย่างเป็นทางการ ถ้าสินค้าก็ต้องแยกเป็นสินค้าร้านขายทองก็ต้องแยกไปขายทองก็คือขายทอง คุณจะขายพระก็ต้องขายพระ คุณจะขาย เท้านู่นเท้านี่คุณก็แยกออกมาต่างหากมันคลุมเครือระหว่างการขายสองอย่างผสมผสานกันมันจะไปแบบเหมือนกับ ทำให้คน รู้สึกได้ว่า ไม่รอบคอบ เพราะไปเชื่อเรื่องอื่นเลยไม่ได้ดูเรื่องรายละเอียดสินค้า สมัยก่อนก็มีจำได้ไหมที่แบบเราจะได้รับจดหมายเอ้ยคุณโชคดีนะคุณได้ส่วนลดมากมายจากสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาเท่านี้เท่านี้ให้คุณไปที่นี่ถือไปปั๊บแล้ว ในที่สุดคุณก็ต้องจ่ายเงินเยอะแยะมากมาย ถึงทุกวันนี้ก็เถอะนะฮะ call center ก็ยังร่ำรวยมหาศาลอยู่ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะมันก็เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคนั่นแหละข้อหนึ่งอาจจะกลัว นะฮะกลัวไม่ได้กลัวไม่ทัน ข้อที่สองเชื่อคนง่ายข้อที่สามขาดหลักเหตุผลต้องเข้มแข็งเอาไว้ แต่เข้มแข็งยังไงก็มีคนทำการตลาดแล้วก็ต้องอยู่ในหมวดนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทางราชการต้องช่วยด้วย ไม่ได้บอกเคสนี้ผิดนะไปถึงทั่วๆไป ไม่งั้นเราจะไม่เกิดปัญหาวนไปแล้ววนมาตลอดเวลาวนไปวนกลับวนไปวนกลับวนไปวนกลับอยู่ตลอดเวลา นะทุกคน